ถ้าหากว่าจะทำกาแฟร้อนค่ะ แบบ take away ค่ะ เราใส่แก้วขนาดเท่าไหร่คะนะคะ ก็จะมาตอบให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาตอบโจทย์กับทุกคนด้วยนะคะ เพราะหลายคนเลยค่ะถามมาว่าถ้าหากว่าจะทำกาแฟร้อนค่ะ แบบ take away ค่ะ เราใส่แก้วขนาด 8 ออนซ์หรือว่าใส่แก้วขนาดเท่าไหร่คะนะคะ ก็จะมาตอบให้ด้วยนะคะ พร้อมกับการทำกาแฟค่ะกับเครื่อง Romola Pro ด้วยนะคะ แก้วที่หน่อยใช้นะคะ จะเป็นแก้วขนาด 8 ออนซ์ค่ะ แก้วกระดาษแบบนี้นะคะ นี่เลย ก็แล้วแต่ว่าดีไซน์แก้วนะคะของแต่ละคนค่ะเป็นยังไงนะคะว่า มีการแบบเลือกแก้วแบบหลายชั้นนะคะ หรือว่าเป็นแก้วกระดาษเกรดแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะให้ลูกค้าแบบไหนนะคะ ทีนี้หน่อยก็จะใช้เป็นตัวกาแฟค่ะอาราบิก้านะคะคั่วกลางค่อนเข้มค่ะสำหรับในการทำเมนูนะคะ นะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบเหมาะเลยนะคะ ใช้กาแฟ1ช็อตค่ะประมาณ 10-15 กรัมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กี่กรัม แต่วันนี้หน่อยจะใช้ 13 กรัมค่ะ โอเคค่ะ เราอย่ารอช้ากันเลย ไปทำกันดีกว่าค่ะ ระหว่างที่หน่อยทำไปค่ะ ถ้าหากว่ามีตรงจุดไหนนะคะ ที่ทุกคนสงสัยค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูแรกกันค่ะ นั่นก็คือ espresso ร้อนค่ะ แต่ espresso ร้อนค่ะ ขอแนะนำนิดนึงนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของขนาดแก้วค่ะ espresso ร้อนก็คือกาแฟ1ช็อตค่ะ แต่ที่นี่ไม่มีแก้วเล็ก <laughs> เนาะ ขออนุญาตใส่เป็นแก้วขนาดแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครหาแก้วไซส์ใหม่ได้ ก็แนะนำให้เปลี่ยนแก้วไซส์แบบกระดาษเล็กลงนะคะ แบบนี้ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ แทเป็นศูนย์ก่อนเนาะหน่อยอยากรู้ว่า ตอนนี้ปริมาณกาแฟเขาโอเคหรือเปล่า กด1ช็อต โห 13 กรัมเป๊ะเลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะหน่อยใช้กาแฟ1ช็อตค่ะ อยู่ที่ 13 กรัมนะคะ แล้วก็ กด tamp ค่ะด้วย Romola auto tamp นะคะ 19 กิโลค่ะ แล้วก็ tamp 2 ทีนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็วางได้เลย ถ้าเป็นแก้วทรงสูงค่ะ เอาตรงนี้ออกได้นะคะ กด1ช็อตค่ะ แล้วเราก็ดูสายกาแฟค่ะ ดูระยะเวลาในการสกัดนะคะ ว่าเขาโอเคหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเครื่องโรโมล่าค่ะของเราเนี่ยค่ะ ตั้งค่าปริมาณน้ำไว้แล้วค่ะ เขาจะตัดทุกๆ1ออนนะคะ เพราะว่าปุ่ม1ออนค่ะ ปุ่ม1ช็อตค่ะ หน่อยจะตั้งค่าไว้ที่ 30 ml นั่นเองค่ะ ตอนนี้ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าปุ๊บ ที่เราเรียกว่าเอ้ยกาแฟน้อยจังเลยนะคะ ซึ่งพอด้วยแก้วขนาดแบบนี้มันน้อยมากๆใช่ไหมคะ ก็ไม่ควรที่จะเอาแก้วขนาดแบบนี้นะ แต่หน่อยก็มองให้ทำให้แบบพอนึกภาพออกนะคะ ว่าเนี่ยคือเอสเพรสโซ่ร้อนช็อตนะคะ เมนูแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูต่อไปค่ะก็คืออเมริกาโน่นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะทำเป็นอเมริกาโน่แบบ standard เลยค่ะ นั่นก็คือใส่กาแฟลงก่อนแล้วก็ใส่น้ำทีหลังนะคะเนาะกาแฟ1ช็อตค่ะ สกัดน้ำกาแฟออกมา 30 ml ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนค่ะ อยู่ที่ประมาณ 3-4 ออนค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันก่อน หน่อยขออนุญาตลองอันนี้นะ เพราะว่าพอน้ำกาแฟมันลงมาปุ๊บมันก็จะแบบ พอมันสูงอะค่ะ มันจะกระเด็นเข้าขอบแก้วนะคะ เหมือนเอสเพรสโซ่อย่างเงี้ยค่ะ หน่อยมองว่ามันสูงไป นะคะ พอเราได้ช็อตกาแฟออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โห crema ดีมากเลยทุกคน นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำเปล่าค่ะ ทีนี้น้ำเปล่าทุกคนอยากตวงหรืออยากจะใช้ความชำนาญของตัวเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะตวงให้ดูกันแล้วกันเนาะนะคะ หลายคนบอกว่าพี่ไม่ค่อยชอบตวงค่ะ ชอบใช้ความชำนาญนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะตวงให้ดูค่ะ หน่อยจะขอเป็น 60 ml แรกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยลองมาดูค่ะว่าเราอยากจะเพิ่มอีกสัก 10 ml หรือว่า กี่ ml โอเค ตอนนี้ค่ะเราเพิ่มมาอีก 60 ml ก็คือได้ประมาณครึ่งแก้ว หน่อยขอเพิ่มมาอีกสัก 30 ml ก็แล้วกันนะคะ รวมแล้วค่ะ ใช้น้ำร้อนนะคะ อยู่ที่ 90 ml ค่ะ หรือว่า 3 ออนนะคะ ตามด้วยช็อตกาแฟค่ะ อีก 30 ml ค่ะ หรือว่า 1 ออน รวมทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ 4 ออนค่ะ หรือว่า 120 ml นะคะ เราก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ อเมริกาโน่ค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นพวกเมนูนมนะคะ คาปูชิโน่ แล้วก็ลาเต้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะทำทีละเมนูก็แล้วกันค่ะ ขอเป็นคาปูชิโน่ก่อนนะคะ คาปูชิโน่ค่ะ ใช้กาแฟนะคะ 1ช็อตค่ะ สกัดน้ำกาแฟออกมา 30 ml นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกาแฟ 1ช็อตกันค่ะ ก็จะใช้กาแฟเท่าเดิมเลยนะคะ ปึ๊บ เราทำช็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา steam นมกันเลย steam นมนะคะ ฟองนมคาปูค่ะ หน่อยจะเน้นฟองค่ะ เยอะหน่อยนะคะ ทีนี้ค่ะสังเกตไหมคะเนี่ยค่ะหน่อย steam นมออกมาค่อนข้างเต็ม pitcher เลยนะคะนั่นก็คือเน้นฟองค่ะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาทำ cappuccino กันค่ะคราวนี้ค่ะเราไม่สามารถที่จะตวงได้แล้วนะคะหน่อยก็อยากจะให้เทคนิคนึงค่ะถ้าเราใช้เป็นแก้ว8ออนนะคะน้ำนมค่ะออกมาประมาณ2ออนค่ะหรือว่าครึ่งแก้วที่เหลือค่ะใส่ฟองนมนะคะหนาราวๆประมาณ2เซนค่ะหรือว่ามีความหนาประมาณข้อนิ้วหนึ่งแบบนี้นะคะมาดูเดี๋ยวเราจะทำยังไงกันปึ๊บนี่ค่ะใช้ช้อนนะคะกั้นลงไปค่ะ เทมาเลยค่ะ บางคนอาจจะชอบความเข้มข้น น้อยกว่านี้นะคะอันนี้ก็คือครึ่งแก้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักฟองค่ะเน้นฟองเยอะๆนะคะ ตักฟองที่สามารถมีแบบน้ำนมได้นิดหน่อยนะคะแต่เน้นฟองมากกว่าน้ำนมนะคะ ตักไปเลยค่ะปึ๊บ นี่ค่ะเราก็เว้นที่ไว้นิดนึงนะคะเผื่อเอาไว้แบบใส่น้ำตาลนะคะใส่พวกครีมเทียมหรือว่าใส่ไซรัปที่เราอยากจะใส่นะคะเพื่อความชอบเนาะใครมีผง cinnamon ใครมีผงโกโก้นะคะโรยได้เลยนะคะด้านหน้าเนาะ บางคนอาจจะเล่นเป็นซอสค่ะซอสแบบวาดหน้ากาแฟค่ะสวยๆงามๆอะไรแบบนั้นนะคะสามารถทำได้เช่นกันนะคะเราเอาลายง่ายๆเลยค่ะ ลายที่แบบ
ลายมังกร
ลายมังกรเลยเหรอ
<laughs>
โอ้คุณ
โอ้หอมคาราเมลมากเลยพี่น้อย
จะใจร้ายกับเราเกินไปแล้วถ้าบอกว่าลายมังกรเนี่ย
อยู่ตรงนี้นะโอ้โหฟองมันละมุนน่ากินมากเลยเนี่ย
เนี่ยคาปูค่ะเวลาที่เราเห็นในรูปค่ะส่วนใหญ่จะเป็นลายแบบนี้ ใช่ไหม เนาะส่วนใหญ่จะเป็นลายแบบนี้ค่ะนะคะก็อันนี้เป็นลาย basic เลยค่ะของพวกคาปูลาเต้นะคะทั่วไปค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ cappuccino ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำลาเต้กันค่ะเมนูลาเต้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะที่ใช้นมนะคะเป็นการนำมาเป็นส่วนผสมนะคะหน่อยก็จะเตรียมนมสดไว้เลยค่ะ ปึ๊บ เอาไว้ steam นมนี่ค่ะแล้วก็ไปทำกาแฟ1ช็อตค่ะสกัดน้ำกาแฟออกมา 30 ml นะคะหรือว่า1ออนนั่นเองไปทำกันเลย เตรียม steam นมเลยค่ะพอเราทำกาแฟเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนสังเกตนะคะ แก้วนี้กับแก้วที่แล้วค่ะ ที่หน่อย steam นมมานะคะ แก้วเนี้ยเราจะมีความแบบมีช่องว่างตรง pitcher เยอะนะคะ นั่นก็คือหน่อยจะไม่ดึงฟองขึ้นมาเยอะนั่นเองค่ะ เพราะว่าลาเต้จะไม่ค่อยเน้นฟองค่ะ ซึ่งเราจะเน้นเป็นน้ำนมมากกว่านั่นเองนะคะทีนี้ค่ะหน่อยก็จะเทเลยค่ะว่า ลาเต้ค่ะ น้ำนมค่ะ เยอะๆนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแก้ว 6 ออนเนี่ยเราก็จะเผื่อไว้ได้เลยนะคะว่า ประมาณ 4 ออนค่ะ เทลงไปได้เลยค่ะ ที่เป็นน้ำนม เนี่ยค่ะ ตอนนี้หน่อยเทออกมาปุ๊บค่ะ ก็คืออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เทออกมาก็ประมาณสักประมาณ 3 ออนครึ่งนะคะ เกือบ 4 ออนค่ะ 3-4 ออน แล้วก็ตักฟองนมค่ะ ลงไปด้านหน้าค่ะ นิดหน่อยนะคะ ฟองนมจะหนาไม่เกิน 1 เซนค่ะ ที่มีน้ำนมได้ ใครอยากเพิ่มน้ำนมก็คือเทน้ำนมลงไปได้เลยนะคะ ให้มันใกล้เคียงกับคาปูชิโน่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ความแตกต่างก็คือฟองมีความหนาน้อยนะคะ แต่ว่าน้ำนมค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้มีฟองมีความหนาเยอะ แต่น้ำนมค่อนข้างน้อยนะคะ อันนี้ความแตกต่างค่ะ ระหว่างคาปูและลาเต้นั่นเอง ใครอยากจะเล่นลายวาดลายก็เล่นได้เลยนะคะ เราก็จะเป็นลายเดิมๆนะคะ เพราะเราก็คิดอะไรไม่ออก เนาะ เนี่ยเวลาลูกค้าเปิดฝามาปุ๊บ อุ๊ยว้าวเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายค่ะของ ตัวลาเต้นะคะ หรือว่าลาเต้เนี่ยก็จะเน้นนมนะคะ ซึ่งจะไม่ค่อยเน้นฟองนมค่ะนะคะ โอเคค่ะ เหลือเมนูสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือมอคค่าค่ะโอเคค่ะ เมนูต่อไปนะคะ นั่นก็คือมอคค่าค่ะ มอคค่าร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้นะคะ กาแฟค่ะ อยู่ที่1ช็อตค่ะ 13 กรัมนะคะ สกัดน้ำกาแฟ 1 ออนค่ะ หรือว่า 30 ml นะคะเนาะ ก็ใส่ลงมาในแก้วแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป steam นมนะคะ อันนี้ค่ะไว้สำหรับรองกาแฟนะคะ หน่อยจะ steam นมค่ะ นมสดนะคะ กับตัวโกโก้ผสมค่ะ แล้วก็กาแฟนะคะ ให้เข้ากันไปเลยค่ะเนาะ ก็จะได้มีความนุ่มละมุนค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญค่ะ ความร้อนได้ที่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันค่ะ หน่อยขอทำกาแฟก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกส่วนผสมอีกทีนึง ชั่งกาแฟค่ะ 13 กรัมเหมือนเดิม สกัดน้ำกาแฟค่ะ ใส่ pitcher เลยนะคะ เพราะเราจะ steam รวมกันค่ะ หน่อยก็กดเลยค่ะ กาแฟ 1 ออนนะคะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่หน่อยเตรียมนะคะ ตอนนี้ค่ะในแก้วนะคะก็คือโกโก้ผสมค่ะ หน่อยจะทำสูตรโกโก้ผสมนะคะ ใส่ขวดเอาไว้ค่ะ แล้วก็ตวงนะคะ สัดส่วนที่ใช้ค่ะ ก็คือ 1 ออนนะคะ หรือว่า 30 ml ค่ะ สูตรโกโก้ผสมนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าสูตรโกโก้ผสมเนี่ยก็คือสูตรโกโก้เย็นนะคะ สามารถแบ่งนำมาใช้ได้ค่ะ อย่างเช่นเป็นเมนู mocha ร้อน mocha เย็นค่ะ โกโก้ร้อนโกโก้เย็นค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำเป็น mocha ร้อนนะคะ เราก็เลยแบ่งมาใช้ค่ะ 30 ml เตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยค่ะนมสดรสจืดนะคะ 90 ml ค่ะ หรือว่า 3 ออนนะคะ ตอนนี้กาแฟของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ 30 ml นะคะ หรือว่า 1 ช็อตค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตวงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เทลงไปใน pitcher ค่ะ เพื่อนำไป steam เทลงไปเลย
น้ำกาแฟ1ออน
ใช่ น้ำกาแฟ 1 ออน
โก้ผสม1ออน นมจืด4 3ออน
<laughs> นะคะ อันนี้นะคะหน่อยจะไม่เน้นฟองเลยค่ะ ทุกคนสังเกตนะคะว่าฟองจะน้อยมากๆนะคะ แล้วก็เราก็จะไม่เน้นฟองเลยนะคะปึ๊บ นี่เป็นไง แล้วเขาก็จะพอดีกับแก้วของเรานะคะ พอดีพอดีเลยค่ะ เนี่ยเท่ากับคาปูเลย นะคะ แล้วก็จะ ใส่ผงโกโก้โรยนิดหน่อยได้นะคะ หรือว่าเป็นพวกซอสช็อกโกแลตอยากจะแต่งหน้าตานะคะ แบบไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ หรือว่าร้านตัวเราเองค่ะ ว่าเราอยากจะได้เพิ่มอะไรนะคะ เป็นจุดดึงดูดหรือว่าจุดเด่นนะคะของร้านเราเนาะนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูร้อนค่ะ ใส่แก้วกลับบ้านนะคะ ปิดฝา พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะเนาะอันนี้หน่อยก็ขออนุญาตแบบ ไม่ชิมก็แล้วกันนะคะ ชิมหลายคลิปมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถถามกันได้เลยนะคะ หน่อยยินดีมากๆเลยค่ะ ที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะ แล้วก็มาให้ความรู้แบบนี้อีกค่ะ ใครอยากได้สูตรอะไรเพิ่มเติม ใครอยากให้หน่อยมารีวิวอะไรเพิ่มเติม หรือว่าทำเมนูอะไรที่มันพิเศษมากๆนะคะ หรือใครค่ะสงสัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ถามได้เลยคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะคะ หน่อยก็จะมาทำให้ดูค่ะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวหน่อยจะมาทำคลิปต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าหน่อยจะมาทำเมนูสูตรแก้ว 22 ออนกันค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ